แดงเดือดกลับมาเป็นแดงเดือดอีกครั้งครับ หลังลิเวอร์พูลเปิดบ้านเสมอกับแมนยูไนเต็ดแบบสุดมันเร้าใจ สอง ประตูต่อ สอง ครับ แน่นอนครับเกมนี้เนี่ยมีความดุเดือดมีประเด็นมากมายที่เราต้องพูดคุยกัน จะมีเรื่องอะไรบ้างครับ ไปติดตามกันกับเกมเองเลยข่าวจ้า
ใหม่ข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag รส sour cream และหัวหอม
เรียกได้ว่าเป็นเกมแดงเดือดที่สู้กันแบบสูสีครับมากที่สุดในรอบหลายปีเลยก็ว่าได้ หลังจากผลสกอร์เมื่อคืนครับจบลงแบบ สองต่อสอง แบบสู้กันอย่างสุดมันของลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับทั้งๆที่ก่อนเกมเนี่ยใครๆก็ว่าเฮ้ยเกมนี้ปีศาจแดงไม่น่ารอดนะ เพราะด้วยความมั่นใจเอ่ยขุมกำลังและแท็กติกของชล็อตเอ่ยบางคนถึงขั้นกลัวซ้ำรอยเกม เจ็ดต่อศูนย์ ด้วยซ้ำครับ แต่สุดท้ายครับก็อย่างที่บอกครับแมนยูเนี่ยจะแพ้ใครก็ได้แต่ไม่ใช่ลิเวอร์พูลแถมบางจังหวะกลายเป็นฝั่งของแมนยูด้วยซ้ำที่เล่นได้ดีกว่าครับขาดแค่จังหวะความคมในการยิงประตู แต่เกมสุดมันแห่งฤดูกาลเนี่ยจะมีอะไรน่าสนใจบ้างครับเราได้หยิบยกมาสี่ประเด็นไปเริ่มกันเลยกับประเด็นแรกครับแดงเดือดครั้งแรกของอโมริมดีเกินคาดครับหลังจากตบปากรับคำมาคุมทัพปีศาจแดงท่ามกลางความคาดหวังมากมายจากแฟนบอลแต่ผลงานกลับสวนทางกันอย่างสิ้นเชิงครับเพราะสี่นัดหลังสุดของแมนยูไนเต็ดเนี่ยพวกเขาต้องเจอกับความพ่ายแพ้ทุกนัดเลยและจากห้านัดหลังสุดพวกเขาเก็บชัยชนะได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นครับทำให้ความมั่นใจเนี่ยดูหดหายถ้าเป็นในเกมเนี่ยนักเตะแมนยูก็เรียกได้ว่าอยู่ในช่วงหัวตกกันหมดครับคือทุกคน drop กันหมดความมั่นใจก็ไม่มีใครๆก็คิดว่าเฮ้ยนัดนี้เนี่ยมาเป็นหมูให้เชือดแน่นอนเพราะต้องมาเจอจ่าฝูงอย่างลิเวอร์พูลที่พร้อมทุกอย่างครับความมั่นใจฟอร์มการเล่นทุกอย่างพร้อมไปหมดแต่ถ้าว่าครับพอเกมเริ่มมาทุกอย่างมันดีเกินคาดแมนยูสู้กับลิเวอร์พูลของอาร์เนอร์ชล็อตได้อย่างสูสีสมราคาเกมแดงเดือดครับแม้ว่าช่วงต้นเกมเนี่ยจะเป็นฝั่งลิเวอร์พูลที่ dominate เกมและคุมเกมได้แทบจะอยู่หมัดครับแต่ฝั่งทัพปีศาจแดงเองเนี่ยก็ค่อยๆกล้าเล่นพยายามทำเกมรุกใส่ในทุกๆ ครั้งที่พวกเขามีโอกาสและจากที่เห็นในเกมนี้ครับแฟนผีบางคนถึงกับบอกว่าเฮ้ยนี่เป็นเกมครึ่งแรกที่ดีที่สุดนับตั้งแต่อโมริมเข้ามาคุมแมนยูเลยก็ว่าได้ครับจนมาในครึ่งหลังครับก็ยังเป็นฝั่งแมนยูด้วยซ้ำครับที่ซัดประตูขึ้นนำไปได้ก่อนจากลิซันโดมาร์ติเนสครับยิงแบบว่าตะข่ายแทบขาดนะฮะผ่านมืออลิซอนเข้าไปดังซวบเลยซึ่งเป็นประตูแรกของลิซันโดที่ยิงในลีกซีซั่นนี้อีกด้วยครับเช่นเดียวกับแมนยูครับที่บุกมานำหงแดงถึงแอนฟิลด์ได้ก่อนเป็นครั้งแรกในรอบเกือบหกปีโดยก่อนเกมครับทางรูเบนอโมริมเนี่ยก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เชิงจิตวิทยาว่าพวกเขาพร้อมจะสู้กับลิเวอร์พูลอย่างเต็มที่และไม่ได้สนใจว่าจะต้องจบลงด้วยผลแพ้หรืออะไรก็ตามโดยเขาบอกว่าเราจะเน้นเรื่องวิธีคุมจังหวะการเล่นของเกมนั่นคือสิ่งที่เราจะโฟกัสในสัปดาห์นี้ผมจะดูที่เรื่องของ performance เป็นหลักผมไม่โฟกัสเรื่องการแพ้หรืออะไรก็ตามที่มันจะเกิดขึ้นเรารู้ว่าจะต้องเจอกับอะไร และประเด็นหลักของผมก็คือทำให้ทีมไม่เล่นกันลำบากเหมือนช่วง สิบห้า นาทีแรกในเกมเจอกับนิวคาสเซิลอะไรแบบนั้น เราต้องเตรียมทีมให้รับมือสถานการณ์ดังกล่าวให้ได้ ผมว่าถ้าอยากจะขึ้นไปอยู่ top four เนี่ยทีมระดับชั้นนำแบบนั้นเนี่ยคุณก็ต้องเป็นผู้นำให้ได้ เรามีสิ่งนั้นในห้องแต่งตัวแล้วนะ แต่เราก็ยังต้องพัฒนาขึ้นไปอีก แรงกดดันที่มีต่อสโมสรใหญ่ในเวลาที่มันย่ำแย่แบบเนี้ยเป็นอะไรที่รับมือได้ยาก แต่เราก็ต้องพยายามผ่านมันไปให้ได้ ก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าเขาเป็นคนที่มีจิตวิทยาด้านคำพูดเยอะมากครับสำหรับรูเบนอโมริม นี่ก็เป็นอีกเหตุผลครับที่พวกเขาเล่นออกมาได้อย่างน่าประทับใจในเกมแดงเดือดที่ผ่านมาครับ คือเขาไม่ได้กดดันนักเตะอะไรมากมาย แค่เขาต้องการให้นักเตะเล่นให้สมกับการเป็นทีมใหญ่ก็แค่นั้นครับ ซึ่งพอผลลัพธ์มันออกมาด้วยผลเสมอแบบนี้เนี่ยทำให้หลังเกมครับอโมริมออกมาชื่นชมลูกทีมของเขาว่าเฮ้ยเล่นได้ดีนี่หว่า โดยอโมริมบอกว่าผมอยากเห็นทีมของผมเล่นได้ดีขึ้น แต่สิ่งสำคัญที่เกิดขึ้นในวันนี้เป็นเรื่องของทัศนคติ ผมรู้สึกว่าพวกเขาไม่ใช่แค่นักเตะ แต่ทุกคนในแมนเชสเตอร์สบายกันมากไป บางครั้งก็ควรเจอเรื่องช็อกและน่าตื่นเต้นบ้าง และคุณคงเห็นได้เลยว่าวันนี้เนี่ยเราเป็นทีมที่แตกต่างออกไป ซึ่งวันนี้เราเป็นทีมที่ไม่เหมือนเดิม ไม่ใช่เพราะระบบหรือแท็กติกของเกม มันไม่สำคัญเลยว่าคู่ต่อสู้ของเราเป็นใครแต่เราต้องเล่นแบบนี้ให้ได้ในทุกวัน วันนี้เป็นวันที่เราโฟกัสที่ลูกตั้งเตะการผ่านบอลในจุดที่เราไม่เสียบอล เพราะอีกฝั่งของสนามนั้นมีโมฮัมเหม็ดซาลาห์และหลุยส์ดีอาร์ตถ้าคุณลงสนามด้วยทัศนคติแบบนี้ในทุกวันเนี่ยเราก็จะเป็นทีมที่แตกต่างออกไปผมเชื่อแบบนั้นครับอโมริมพูดถึงเรื่องทัศนคติครับนอกเหนือจากเรื่องแท็กติกที่ทำให้แมนยูมีแต้มกลับมาเนี่ยคือเรื่องของทัศนคติครับอย่างไรก็ตามครับแฟนผีบางส่วนเนี่ยก็ยังไม่ได้ไว้ใจฟอร์มการเล่นของทีมตัวเองขนาดนั้นครับเพราะตอนนี้เนี่ยทัพปีศาจแดงเหมือนทีมที่หลังชนฝานะฮะยังเอาแน่เอานอนไม่ได้มากเดี๋ยวเกมหน้าหรือเกมต่อไปก็อาจจะกลับมาสะดุดอีกแต่ด้วยความที่เกมนี้มันเป็นเกมแดงเดือดเกมแห่งศักดิ์ศรีคนที่ทำดีก็ย่อมได้รับการชื่นชมครับเช่นเดียวกับอโมริมครับที่วางหมากมาได้อย่างดีในเกมนี้เราได้พูดถึงทีมที่ทำผลงานออกมาได้ดีแล้วนะครับแต่เมื่อคืนครับยังมีอีกหนึ่งคนของฝั่งลิเวอร์พูลที่ดูผิดฟอร์มไปครับจนตอนนี้ก็ยังถูกวิจารณ์อย่างหนักครับทุกคนคงนึกชื่อออกนะครับซึ่งเราจะไปว่าในประเด็นต่อไปครับกับหนูเทนใจลอยรอคอยสถานีต่อไปวงเล็บ question mark ครับเมื่อคืนเกมรุกทางฝั่งซ้ายของแมนยูไนเต็ดเนี่ยที่มีเดียโก้ดาโลเล่นดีซะจนแฟนผีไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองเลยครับว่านี่มันคือเฮ้ยมันคือดาโลที่เรารู้จักปะว่าดาโลเสาแปดหรือเปล่าวะแต่มันก็ทำให้เกิดคำถามว่าเกมรับของลิเวอร์พูลที่มีเทนยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับเพราะฝั่งนั้นเนี่ยเราอาจพูดได้ว่าเกมรับฝั่งขวาของลิเวอร์พูลแทบจะผ่านตลอดไปเลยดาโลครับมีโอกาสเข้ามาเปิดบอลสู่กรอบเขตโทษอยู่หลายครั้งอีกทั้ง ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของการสัมผัสบอลในการทำเกมรุกของยูไนเต็ดเนี่ยเกิดขึ้นทางด้านซ้ายของสนามครับโดยประตูแรกที่พวกเขาทำได้เนี่ยมาจากการจ่ายบอลอันยอดเยี่ยมของบรูโน่ ฟ r นันเดสในช่องทางด้านซ้าย รวมถึงการจบสกอร์อันเฉียบขาดของลิซันโดมาร์ติเนสครับในขณะที่ประตูที่สองของพวกเขาก็มาจากการ cross อย่างชาญฉลาดของอเลฮันโด กาลานาโชที่ริมเส้นด้านซ้ายครับทำให้อามัดเนี่ยยิงประตูได้สำเร็จเหล่าสาวกเดอะคอปจึงพากันสงสัยว่าเฮ้ยนี่เองใจลอยเพราะเรื่องสัญญาฉบับใหม่หรือเปล่านะเทนโดยล่าสุดครับพอจอยเนี่ยเขาระบุว่าทางฝั่ง เอฟ เอส จี หรือบอร์ดบริหารของลิเวอร์พูลเนี่ยได้ปฏิเสธข้อเสนอจากฝั่งมาดริดที่ต้องการจะยื่นซื้อเทนในตลาดเดือนมกรานี้ครับซึ่งตอนนี้เองเทนก็ยังไม่ได้รับข้อเสนอการต่อสัญญาอย่างเป็นทางการจากฝั่งหงแดงแต่อย่างใดทำให้แฟนๆเริ่มสงสัยว่าเกมเมื่อคืนที่มันหลุดฟอร์มขนาดนั้นน่ะเรื่องสัญญาใหม่เนี่ยมันมีผลแค่ไหนกันนะเพราะเทรนต์เนี่ยแทบจะไม่เหมือนเทรนต์คนเดิมครับดูใจลอยเล่นหลุดตำแหน่งตลอดทั้งเกมทำให้บรรดาแฟนๆเดอะคอปเนี่ยต่างออกมาวิจารณ์ฟอร์มการเล่นของเทรนต์อย่างไม่หยุดยั้งครับบางคนบอกว่าเฮ้ยเอาจริงๆนะก่อนเริ่มเกมเนี่ยผมคิดว่าเทรนต์เกมนี้ต้องใส่เต็มแน่เพราะสัญญายังไม่แน่นอนว่าจะได้ต่อกันไหมอาจจะเป็นแดงเดือดครั้งสุดท้ายของเขาเกมเมื่อคืนเนี่ยกลับกลายเป็นเกมที่แย่ซะอย่างนั้นมันแย่ที่สุดของเทรนต์ในซีซั่นนี้เลยผมไม่เข้าใจเลยตัวเองเป็นเด็กท้องถิ่นเป็นสเกาเซอร์แท้ๆแดงเดือดในบ้านตัวเองครั้งนี้เนี่ยอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของคุณและคุณกลับไม่เต็มที่กับมันหรือคุณอาจจะหมดใจกับลิเวอร์พูลไปแล้วจริงๆวะเนี่ยหรือจะเป็นบางคนครับบางคนบอกว่าหมดใจแล้วก็ให้เขาไปเหอะอย่าไปรั้งให้มันเสียอารมณ์คนที่เชียร์ลิเวอร์พูลเลยครับโดยเฉพาะลูกที่แมนยูตีเสมอสองต่อสองเนี่ยเห็นได้ชัดว่าเทรนต์หมดใจกับลิเวอร์พูลแน่นอนแล้วหรือแม้แต่ตำนานผีแดงอย่างรอยคีนนะครับก็ได้ออกมาวิจารณ์ถึงฟอร์มการเล่นของเทรนต์เมื่อคืนเอาไว้ว่าเรามักพูดถึงความยอดเยี่ยมของเทรนต์ในเกมรุกแต่เกมรับของเทรนต์ในวันนี้เนี่ยโอ้โหพระเจ้าเอ้ยอย่างกับเด็กนักเรียนเลยว่ะผู้คนพูดกันว่าเขาจะย้ายไปเรอัลมาดริดแต่กับเกมรับแบบเนี้ยผมว่าเขาควรย้ายไปทันเมโลเวอร์มากกว่านะซึ่งเป็นทีมในลีกทัวร์อย่างไรก็ตามครับทางฝั่งบอสใหญ่ของเดอะคอปเนี่ยก็ได้ออกมาแก้ต่างเรื่องเทรนต์ไว้ว่าผมไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับสัญญานะแต่ผมเชื่อว่าเก้าจากสิบคนเนี่ยคงมองว่าเป็นเรื่องของผลกระทบจากข่าวเรื่องการต่อสัญญาแต่ทว่าผมคือหนึ่งจากสิบคนที่จะบอกว่าเรื่องการต่อสัญญาเนี่ยมันไม่มีผลอะไรเลยกับฟอร์มของเทรนต์สิ่งที่ส่งผลกระทบกับเขาคือเขาต้องเล่นกับบรูโน่และดาโลซึ่งเป็นตัวจริงของทีมชาติโปรตุเกสเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมขนาดว่าเรามีผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมอย่างดิโอโกโชต้าอยู่เนี่ยก็ยังไม่ได้เป็นตัวจริงเหมือนสองคนนี้เลยดังนั้นมันบอกได้ดีว่าพวกเขาเก่งแค่ไหนและถ้าผู้เล่นเหล่านี้อยู่กับเกมตลอดเวลาเหมือนกับที่นักเตะแมนยูทุกคนเป็นในเกมนี้เนี่ยมันจึงเป็นเรื่องยากที่จะเล่นกับพวกเขาผมไม่ได้หมายถึงว่าเทรนต์เนี่ยต้องรับมือกับเขาทั้งสองคนภายในคนเดียวนะเพราะมันยังมีไรอันกาเฟนแบกอีกคนนึงที่อยู่ตรงนั้นแต่เทรนต์ก็ต้องมาเจอสถานการณ์ตัวต่อตัวหลายครั้งเช่นกันนั่นคือความเห็นของผมนะอาจจะมีบางคนบอกว่าเรื่องการต่อสัญญาเนี่ยมันเกี่ยวแต่ผมไม่มองแบบนั้นแต่มันก็ชัดเจนว่าเขาเจอช่วงเวลาที่มันยากลำบากเช่นเดียวกับที่ทั้งทีมเราเจอแล้วก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่เทรนต์เจองานยากแบบนี้แต่ส่วนใหญ่เขาก็ทำผลงานได้ดีมากๆจริงๆนี่ก็เป็นสัมภาษณ์บางส่วนของบอสใหญ่ทัพหงแดงครับเรียกได้ว่าเป็นกุนซือที่ให้สัมภาษณ์ดีมากๆคนหนึ่งครับไม่เคยกดดันนักเตะหรือว่าร้ายใครเลยสำหรับอาร์เน สล็อตครับทีนี้ครับกลับมากันที่สถานการณ์ของเทรนต์หลังจากดูเต็มเกมเมื่อคืนครับเทรนต์ก็ดูจะหลุดตำแหน่งไปมากจริงๆครับและโดยส่วนตัวคิดว่าเรื่องสัญญามีผลไม่มากก็น้อยเพราะการเป็นนักเตะเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่มันสำคัญกับชีวิตอยู่แล้วครับมันเป็นเรื่องของอนาคตของตัวเองโดยตรง อย่างไรก็ตามครับมันก็เป็นเกมที่ดาโลเหมือนผีเข้านะฮะเล่นดีมากซะจนแฟนผีเองก็ยังไม่อยากเชื่อสายตาด้วยซ้ำครับโดยเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับดาโลมีเปอร์เซ็นต์จ่ายบอลสำเร็จมากถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลี้ยงผ่านคู่แข่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อู้เกิดมาไม่เคยเจอเลยดาโลเลี้ยงผ่านคู่แข่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ จ่ายบอลเข้าสู่กรอบเขตโทษได้ถึง สี่ ครั้งครับมากกว่าเกมอื่นๆอย่างชัดเจนส่วนเทรนต์ครับโดนเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ แปดสิบหก มีสถิติการ tackle คือไม่ชนะใครเลยดวลทั้งลูกบนพื้นและลูกกลางอากาศก็ไม่ชนะใครเลยเช่นกันคะแนนในฟุตม็อบครับออกมาแค่ หกจุดเจ็ด คะแนนเท่านั้นน้อยที่สุดเป็นอันดับ สี่ ในทีมครับเรียกได้ว่าเขาอยู่ในสถานการณ์ที่มันยากลำบากจริงๆครับสำหรับแบ็คขวาชาวสเกลเซอร์อย่างเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนหลังจากนี้ครับยังมีอีกสองประเด็นที่มันน่าสนใจครับเพราะฉะนั้นไปต่อครับกันที่ประเด็นที่สามการสู้กันอย่างดูเดือดของแดนกลางครับแน่นอนอยู่แล้วครับว่ากองกลางเป็นส่วนสำคัญในการขึ้นเกมของทีมฟุตบอลแต่ละทีมครับเช่นเดียวกับในเกมนี้ครับซึ่งหากมองจริงๆแล้วเนี่ยเกมแดนกลางก็ดูเข้มข้นมากครับโดยทางฝั่งของอาร์เนชลอตครับใช้ไรอันกาเฟนแบกคู่กับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์และทางฝั่งอโมริมเลือกใช้คอบบี้เมนูและมานูเอลอูกาเต้ยืนคุมแดนกลางนะครับซึ่งทั้งสองฝั่งครับก็เล่นกันออกมาได้อย่างเข้มข้นซึ่งคนที่จะดูได้รับคำชมมากเป็นพิเศษครับก็คือแม็กอลิสเตอร์และก็อูกาเต้ที่คอยปัดกวาดและนำบอลกลับมาครอบครองจากอีกฝั่งได้อย่างอยู่หมัดครับแต่ถ้าย้อนกลับไปครับปัญหาของแมนยูไนเต็ดในครึ่งชั่วโมงแรกระหว่างเกมที่พวกเขาพ่ายแพ้ต่อนิวคาสเซิลเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับคือการที่กาเซมิโร่และคริสเตียนอิลิกเซนเนี่ยโดนรุมถล่มและเล่นงานในแดนกลางอย่างต่อเนื่องครับแต่สถานการณ์มันดีขึ้นเมื่อส่งคอบบี้เมนูลงสนามในคืนนั้นและหลังจากนั้นครับมันก็ดีขึ้นอีกครั้งเมื่อมานูเอลอูกาเต้กลับมาจากโทษแบนในเกมนี้โดยสถิติในเกมแดงเดือดครับอูกาเต้แย่งบอลสำเร็จสามจากสี่ครั้งเคลียร์บอลสองครั้งชนะการดวลแปดครั้งและยังชนะการดวลลูกกลางอากาศ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแทบจะเป็นพลังงานสำคัญในแดนกลางของปีศาจแดงเมื่อคืนด้วยซ้ำครับเช่นเดียวกับคอบบี้เมนูคู่หูที่แม้จะโดนเปลี่ยนตัวออกครับแต่ตอนอยู่ในสนามเนี่ยก็มีจังหวะที่ได้ขึ้นไปง้างยิงในกรอบเขตโทษอยู่บ้างแม้จะไม่เป็นประตูก็ตามครับแต่ก็ผลงานยอดเยี่ยมนะฮะหรือบางทีครับอโมริมอาจจะเจอคู่กลางที่ลงตัวแล้วจริงๆสักทีก็ได้ครับนั่นก็คือเมนูและอูกาเต้ครับที่ใช้มาโดยตลอดนั่นแหละครับส่วนแดนกลางของอีกฝั่งครับนั่นก็คือฝั่งของหงแดงครับแม้กาเฟนแบกจะดูหลุดฟอร์มไปในเกมนี้แต่แม็กอลิสเตอร์ก็ยังเป็นคนที่คุมเกมได้ดีอยู่นะครับซึ่งเกมบิ๊กแมตช์แบบนี้ครับเกมแดนกลางย่อมสำคัญมากๆในการขึ้นเกมและการกำหนดจังหวะของเกมถ้าหากใครยังไม่ได้ดู full match ครับแนะนำว่าเกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าดูมากๆครับเพราะเราจะเห็นได้เลยว่าเกมแดนกลางของทั้งสองทีมเนี่ยสู้กันอย่างอยู่หมัดจริงๆแม้จะมีบางช่วงที่พอเปลี่ยนเมนูออกไปแดนกลางของยูไนเต็ดเนี่ยมันจะยวบลงจนลิเวอร์พูลคอยเก็บบอลได้ตลอดก็ตามครับแต่นี่ฮะถือว่าดุเดือดทั้งคู่นะครับแดนกลางทั้งสองทีมครับตรงนี้ฮะเป็นอีกเพียงประเด็นหนึ่งที่เราหยิบยกมาพูดคุยจากเกมเมื่อคืนและยังมีอีกประเด็นที่เราจะพูดถึงในข้อสุดท้ายครับคือ ไม่เสียหายแต่เสียดายหงส์ยังลุ้นแชมป์ต่อครับเอาเข้าจริงครับจากการสะดุดในเกมนี้เนี่ยแม้จะมีแค่แต้มเดียวแต่สถานการณ์ในการลุ้นแชมป์ของลิเวอร์พูลการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่ ยี่สิบ เนี่ยก็ยังดูสดใสแจ่มแมวแวววับอยู่เพราะพวกเขาก็ยังรั้งจ่าฝูงของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกมี สี่สิบหก คะแนนนำอันดับสองอย่างอาร์เซนอลเนี่ยหกคะแนนเลยนะครับและที่สำคัญครับนำหกคะแนนแต่ยังแข่งน้อยกว่าอาร์เซนอลอีกหนึ่งนัดถ้าเก็บได้อีกสามแต้มก็จะเป็น หก เจ็ด แปด เก้า เก้า แต้มครับแต่ถ้าหากไปย้อนดูโปรแกรมการแข่งขันของลิเวอร์พูลแล้วนั้นเนี่ยก็ต้องบอกได้ว่าพวกเขายังต้องเจอศึกหนักอีกมากมายครับเช่นการออกไปเยือนซิตี้ไปเยือนเชลซีและยังเหลือเจอบิ๊กซิกด้วยกันอีกหลายนัดในช่วงครึ่งหลังของโปรแกรมทั้งอาร์เซนอลและสเปอร์ด้วยครับซึ่งจริงอยู่ว่าได้หนึ่งแต้มจากเกมบิ๊กแมตช์แบบนี้เนี่ยมันไม่เสียหายอะไรหรอกเพราะอย่างน้อยมันก็ยังมีแต้มนะแต่มันเป็นการเสียดายมากกว่าครับที่ไม่สามารถเก็บแต้มทิ้งห่างอาร์เซนอลไปได้ไกลกว่านี้แล้วมีแฟนบอลหงแดงท่านหนึ่งครับออกมาคอมเมนต์ว่าเฮ้ยถ้าอยากเป็นแชมป์เนี่ยมันก็ต้องเลิกประมาททีมท้ายตารางทีมหนีตกชั้นน่ะไปทำแต้มหล่นแล้วมันเสียดายนะเว้ยเฮ้ยก็ประโยคนี้ไม่เกินจริงนะครับเพราะเราเห็นมานักต่อนักแล้วครับว่าบางทีมเนี่ยนำจ่าฝูงอยู่บนตารางอยู่ๆก็ไปสะดุดกับทีมท้ายตารางทีมกลางตารางสุดท้ายวืดแชมป์ซะอย่างนั้นครับแฟนๆหงแดงก็คงไม่ได้อยากให้สถานการณ์แบบนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นกับทีมรักของตัวเองอย่างแน่นอนครับโดยทางฝั่งพี่ใหญ่ในแนวรับอย่างเวอร์จิล ฟานไดค์ครับก็มีบทสัมภาษณ์เมื่อคืนออกมาเช่นกันโดยฟานไดค์บอกว่าตอนนี้เนี่ยเรามองแค่เกมต่อไปไม่ได้มองตารางคะแนนพวกเราพยายามเล่นให้เต็มที่ที่สุดแค่นั้นเลยแต่เชื่อเลยครับว่าด้วยแต้มที่มันค่อนข้างห่างเนี่ยอีกทั้งด้วยระบบและความเข้าใจในเกมของทั้งอาร์เนอร์เองที่ใส่เข้าไปในหัวจิตหัวใจของลูกทีมทุกคนเนี่ยลิเวอร์พูลก็ยังเป็นเต็งจ๋านะครับเต็งแบบนอนมาเลยเป็นเต็งจ๋าในการคว้าแชมป์ลีกปีนี้ไปแบบไม่ต้องมีข้อสงสัยหรือข้อคอรหาอะไรมากมายเลยครับเพียงแต่ว่าพอเป็นเกมแดงเดือดเนี่ยแฟนบอลก็อาจจะเสียดายครับที่ไม่สามารถยัดความประชัยใส่คู่ปรับตลอดกาลอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ก็เท่านั้นทั้งที่ทำอย่างนี้มาต่อเนื่องหลายปีแล้วครับส่วนทางฝั่งของแมนยูไนเต็ดเองหนึ่งแต้มนี้มันล้ำค่าครับและให้อะไรกับทัพปีศาจแดงเยอะมากๆทั้งๆที่ก่อนเกมเนี่ยใครเห็นก็ว่าเฮ้ยกูสามโก้ก็เอาไม่อยู่หรอกมึงไม่รอดแน่โดนแน่นอนแต่อโมริมดันทำได้ครับจนกลายเป็นหนึ่งแต้มที่มันล้ำค่าสุดๆยิ่งถ้าหากลูกยิงท้ายเกมของแม็กไกวเข้าไปเนี่ยไม่รู้ว่าล้ำหน้าไหมแต่ถ้ามันเข้าไปเนี่ยนึกภาพไม่ออกเลยว่าแฟนผีจะฟินกันขนาดไหนครับอย่างไรก็ตามครับนี่ก็เป็นเพียง สี่ ประเด็นที่เราหยิบยกมาจากเกมแดงเดือดสุดมันเกมนี้ครับเพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรคิดว่าใครเล่นดีบ้างและพอใจกับผลเสมอสองต่อสองหรือไม่ลองคอมเมนต์บอกเรากันได้หน่อยนะครับหรือประเด็นถัดไปอยากฟังเรื่องอะไรสามารถพิมพ์มาบอกเราได้เลยนะจ๊ะแต่ที่ผมพอใจครับแล้วก็ไม่ต้องพิจารณาใดสิ่งนี้อยู่ด้านหลังผมครับนี่ฮะนี่เลยเห็นไหมนี่เห็นไหมชุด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 หนังยูนิโคเนี่ยตัวเนี้ยใส่สบายทั้งหน้าทั้งหลังว้า โอ้ยไม่ใช่แล้วนะมันเสื้อผ้าครับผมกำลังพูดถึงข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag ครับมีสี่รสชาติมะเขือเทศรสกุ้งรสสาหร่ายและรสใหม่ล่าสุดครับข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag หัวหอม sour cream เคี้ยวเพลินเคี้ยวมันรสชาติถูกปากอืมอร่อยครับคำเดียวไม่พอบอกเลย warp ไปเลยครับที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาหรือจะ Delivery ผ่านแอปก็ได้นะครับช็อปออนไลน์ผ่านทาง Shopee ราคาเดิมครับยี่สิบบาทเท่านั้นครับวันนี้ลาเองละเลงหัวใจลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า